ขนาดแม่ตัวเองอ่ะยังไม่เห็นความสำคัญของกูเลย จะมีกูไปเพื่ออะไร โอ้ยมันเที่ยวทั้งทีรองเท้าดันหลุดได้นี่
ข้าบอกแล้วให้เองซื้อใหม่รองเท้าใช้มาตั้งกี่ปีแล้ว
โอ้ยยุคโควิดอะไรประหยัดได้ก็ประหยัด
เฮ้ย
อะไร
แมวโควิด
แมวอะไรฮ่องกงพบแมวของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ติดเชื้อด้วยแต่ไม่แสดงอาการหลังผลตรวจออกมาเป็นบวก แมวฮ่องกงติดโควิด สิบเก้า ว้า
ว้ายแล้วแมวจะเอาโควิดมาติดข้าไหมเนี่ยโอ้ยแต่ข้าก็สงสารแมวว่าข้าจะต้องปล่อยแมวไหมเนี่ยโอ้ยแต่แมวคงเอาโควิดมาติดข้าแน่ๆเลยข้าไม่ปล่อยมันนะ
ว้ายตายแน่ๆเลย
เอ็งก็กลัวติดโควิดจากแมวเหมือนกันใช่ไหม
กลัวแม่นี่แหละก็แม่เนี่ยชื่อข่าวจากเพจนี้อีกแล้วเพจที่ชอบเขียนหัวข้อข่าวสั้นๆเนี่ยให้คนตกใจเล่นเรียกยอดไลค์
แล้วเอ็งรู้ได้ไงว่าเพจเขาไม่ดีคนติดตามเป็นล้าน
โอ้นี่แม่ดูความน่าเชื่อถือของเพจแค่คนติดตามเป็นล้านเนี่ยนะโอ้นี่สมัยนี้นี่เขาปั๊มยอดคนติดตามได้หมดแล้ว แม่ต้องเข้าใจโลกโซเชียลด้วยเข้าใจแบบเข้าใจระบบของโซเชียลด้วยไม่งั้นแม่แบบ ไอ้เกาติดมือโอ้ยไอ้แม่ก็เหมือนเกานี่แหละทำตัวเป็นพวกกรูลู
เอ็งพูดกูกับแม่ได้ไง
โอ้ยไม่ใช่กรูรู้กรูที่มาจาก G L U E อ่านว่ากลูแปลว่ากาวในภาษาไทยนี่แหละกูรู้เนี่ยก็คือคนที่เอ้ยที่ทำตัวเหมือนกาวยึดติดกับสื่อใดสื่อหนึ่งมากเกินไปแล้วรับข้อมูลจากแหล่งเดียวโดยไม่สนใจข้อมูลอื่นรอบด้านแล้วไปคิดเอาเองว่ารู้ข้อมูลเท็จจริงครบถ้วนแล้ว
แล้วเอ็งก็รู้เหรอ ว่าข่าวจริงเป็นไงใครบอกเอง
กูนี่แหละบอก กูอยู่ตรงหน้าแท้ๆไม่เคยเห็นคุณค่าของกูเลยขนาดแม่ตัวเองอ่ะยังไม่เห็นความสำคัญของกูเลยจะมีกูไปเพื่ออะไร
โอ้ยพูดกูพูดมึงอ่ะกับพ่อแม่นะระวังนรกจะกินหัว
Google แมวแพร่เชื้อโควิดสู่คนได้ไหม
องค์การอนามัยโลกกล่าวว่ายังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าสุนัขแมวหรือสัตว์เลี้ยงสามารถแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ได้ อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่าแมวติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้แต่ยังไม่เคยพบว่ามันเป็นพาหะ
Google นี่ไงบอก Google อยู่ตรงหน้าแม่ในมือถือแท้ๆเคยเห็นความสำคัญของ Google บ้างไหม
โอ้ Google
ตกลงไม่ได้พูดกูแม่ใช่ไหม ใครจะไปกล้าพูดเดี๋ยวนรกกินหัวพอดี รู้นะจากนี้ไปอยากหาข้อมูลเปรียบเทียบหลายๆแหล่งอะมาหากูกูช่วยได้ โอ้ย โอเค Google รู้ให้ทันสื่อเข้าใจใช้เป็นเห็นรอบ